ในวิดีโอที่แล้วนะครับ เราได้แสดงแล้วนะครับว่า เส้นตรงนะครับ Directrix นะครับก็คือเส้นตรงลักษณะนี้ ก็คือ y เท่ากับ k นะครับเป็นเส้นตรง Directrix ขนานกับแกน x นะครับ จุด เอ บี เป็นจุด Focus นะครับ เซตของจุดอะไรที่ห่างจากจุด Focus เอ บี และห่างจากเส้น Directrix เท่ากันนะครับ ก็คือเซตของจุดซึ่งเป็นรูปเป็นกราฟของ Parabola ลักษณะนี้ นะครับ เซตของจุด x y ใดๆนะครับที่ห่างจากจุด Focus ตรงนี้นะครับ อ่าและห่างจากจุด Directrix เท่ากันก็เป็นลักษณะของเซตของจุด x y ที่เป็นรูป Parabola นะครับ นะครับและเราได้แสดงแล้วว่าสมการ Parabola อยู่ในรูปลักษณะสมการนี้นะครับสีเขียวด้านบน นะครับซึ่งสอดคล้องกับเงื่อนไข ระยะห่างระหว่าง จุดตรงนี้นะครับ อ่า อ่านี่คือรูปทั่วไปของสมการ Parabola นะครับ อ่า เราลองพิจารณาสมการ Parabola ในรูปของ y เท่า x กำลังสองนะครับ ถ้าเราเทียบกันกับสมการมาตรฐานตรงนี้นะครับ ก็จะพบว่าสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเป็นหนึ่งตรงนี้ อ่า ก็ทำให้คำนวณได้ว่าหนึ่งส่วนสอง b ลบ k จริงๆแล้วคือหนึ่งนะครับ อ่า เราจะลองคิดดูนะครับว่า y เท่า x กำลังสองเป็น Parabola ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยจะมีเส้น Directrix แล้วก็จุด Focus ยังไงโดยเทียบกับสิ่งที่เราได้ได้ทำมาแล้วด้านบนนะครับ ตอนนี้ได้แล้วว่าหนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณด้วย b ลบ k นะครับ อ่า อ่าสมการ y เท่า x กำลังสองเขียนอีกครั้งหนึ่งให้เทียบกันได้ง่ายครับก็ได้เป็น y ลบศูนย์เท่ากับหนึ่งคูณด้วย x ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสอง นะครับอันนี้จะเทียบกันง่ายแล้ว อ่าเราก็จะเห็นว่าหนึ่งเท่ากับหนึ่งหารด้วยสอง คูณด้วย b ลบ k นะครับ ตามที่เราทดไปตรงนี้นะครับ ต่อไป a ก็คือศูนย์นะครับตรงนี้ จุดยอดนะครับตามแนวแกน x ก็คือศูนย์ อ่า เออไม่ใช่ไม่ใช่จุดยอดนะครับก็คือเป็นจุด Focus นะครับ จุด Focus ตามแนวแกน x จะได้ a เป็นศูนย์ อ่า แล้วเราก็พบว่า b บวก k ส่วนสองเท่ากับศูนย์ถ้าเทียบกันนะครับ อ่า b บวก k ส่วนสองเท่ากับศูนย์นะครับ อ่าตอนนี้เรามีข้อมูลสองสมการสามสมการแล้วนะครับ ก็คือจะทำให้เราทดได้ว่าจุด Focus เอ บี และเส้น Directrix y เท่า k คืออะไรสำหรับสมการ y เท่า x กำลังสอง นะครับ อืม เราจะข้อมูลนี้มาหาหา k นะครับ แล้วก็หาจุด Focus เอ บี สำหรับสมการ y เท่า x กำลังสองตรงนี้นะครับ เป็นสมการที่รู้จักกันดีนะครับ อ่า เราจะลองคำนวณดูจาก ตอนนี้รู้แล้วนะครับว่าจุดได้จุด A เป็นศูนย์ที่เหลือก็คือต้องหา B กับ K นะครับ หา B กับ K ก็คือเป็น ตัวแปร unknown นะครับ หรือ unknown สิ่งที่เราไม่ทราบค่าสองตัวคือ b กับ k เรามีสองสมการนะครับ ก็สามารถแก้หาได้ นะครับ หา b กับ k ได้ อ่าเราลองทดหาดูนะครับว่า b กับ k คืออะไรสำหรับสมการ y เท่ากับ x กำลังสอง อ่าลองมาทดตรงนี้นะครับ อ่า คูณทั้งสองข้างนะครับด้วยสอง b ลบ k ก็ได้เป็นหนึ่งเท่ากับสองคูณด้วย b ลบ k สมการที่หนึ่งนะครับ หารหารด้วยสองนะครับ ก็ได้เป็นหนึ่งส่วนสองเท่ากับ b ลบ k นะครับสมการที่หนึ่งเก็บไว้นะครับ เอาอีกสมการหนึ่งมาใช้ b บวก k ส่วนสองเท่ากับศูนย์ ก็หมายถึง b บวก k เท่ากับศูนย์นั่นเอง นะครับ ก็คือได้ b บวก k เท่ากับศูนย์เป็นอีกสมการหนึ่ง สองสมการนี้ แก้หา b กับ k ได้นะครับโดยการเอามาบวกกันก็ได้เป็น สอง บี เท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับบวกกันแก้หา b ได้เป็น b เท่ากับ หนึ่งส่วนสี่ นะครับอ่าได้ b มาแล้วตัวหนึ่งเหลือ k อีกตัวหนึ่งนะครับ เนื่องจาก b เท่ากับหนึ่งส่วนสี่นะครับ ศูนย์เท่ากับหนึ่งส่วนสี่บวกด้วย k เพราะฉะนั้นได้ว่า k เท่ากับลบหนึ่งส่วนสี่นะครับ อ่า k เท่าลบลบเศษหนึ่งส่วนสี่ อ่าตอนนี้ข้อมูลที่เรามีอยู่ทั้งหมด เพียงพอที่จะมาวาดกราฟของสมการ Parabola y เท่ากับ x กำลังสองแล้วนะครับ อ่า <coughs> y เท่า x กำลังสองก็เป็น Parabola หงายนะครับจุดยอดอยู่ที่จุดศูนย์ ศูนย์นะครับลักษณะนี้ อืมนะครับ อันนี้สมการ y เท่ากับ x กำลังสองนะครับ หรือเขียนเป็น y ลบศูนย์ทั้งหมด เท่ากับหนึ่ง คูณด้วย x ลบศูนย์ทั้งหมดยกยกกำลังสองนะครับ อ่าเราก็สามารถเซตจุด Focus ได้จุดนี้นะครับ อ่าจุดนี้ก็ต้องเป็นจุด A B ใช่ไหมครับ A ก็คือ อะไรครับ อ่า อ่าจุดยอดในที่นี้คือจุดศูนย์ ศูนย์นะครับ อ่าเอามาจากค่าตรงนี้นะครับ จุด vertex ก็คือจุดยอดได้เป็นศูนย์ ศูนย์นะครับ นั้น อ่าอันนี้คือคือจุดยอดข้อมูลนี้บอกเราว่าคือจุดยอดคือตรงนี้นะครับ จุดศูนย์ ศูนย์ต่อไปจุด Focus ของ Parabola ก็คือต้องอยู่ด้านบนนะครับของจุดของจุดยอด นะครับ จุด coordinate นะครับของจุด Focus คืออะไรก็คือจุด A B ใช่ไหมครับ ก็คืออยู่เหนืออยู่บน อยู่อยู่เหนือจุดจุดยอดนะครับ coordinate เป็น A และ B อืม อ่า จุด A และ B จุดพิกัดของของจุด Focus ก็คือจุด A และ B A เราทราบแล้วว่าคือศูนย์นะครับ B ก็คือ หนึ่งส่วนสี่ นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็คือจุดศูนย์ หนึ่งส่วนสี่นะครับ คือจุด Focus ของ Parabola นี้ เส้น Directrix ก็คือ y เท่ากับ k แต่ k ในที่นี้เป็นลบหนึ่งส่วนสี่เพราะนั้น เส้นตรงก็อยู่ด้านล่างนะครับ ลักษณะนี้ สมการ เส้น Directrix ก็คือ y เท่ากับ k เท่ากับลบหนึ่งส่วนสี่นั่นเอง อ่า จุด vertex จุดยอดตัวนี้ห่างจากจุด Focus หนึ่งส่วนสี่ ห่างจากเส้น Directrix ขนาดหนึ่งส่วนสี่ด้วยนะครับ อ่าเป็นการตรวจสอบได้ง่ายนะครับว่าห่างห่าง ห่างเท่ากันนะครับ อ่าอันนี้คือตัวอย่างของสมการ y เท่า x กำลังสองซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเป็นการหา หาเส้น Directrix นะครับสมการของเส้น Directrix แล้วก็สมการจุด Focus ได้โดยง่ายต่อไปเราจะทำในกรณีทั่วไปนะครับพิจารณาในกรณีทั่วไป ถ้ากำหนดสมการ Parabola รูปใดๆมาให้ นะครับ สมการของเส้น Directrix และจุด Focus จะหาได้อย่างไรนะครับ คือวัตถุประสงค์ต่อไปนะครับ จะเริ่มต้นยังไงดีนะครับ สมมุติถ้ากำหนดสมการ y ลบ b บวก k ส่วนสองเท่ากับหนึ่งส่วนสอง b ลบ k x ลบ a ทั้งหมดยกยกกำลังสองนะครับ อืม สมการเส้น Directrix ก็คือ y เท่ากับ k ใช่ไหมครับ อันนี้ทราบแล้ว Focus ก็คือจุด a และ b อ่านะครับ อันนี้คือข้อมูลที่เราเราเราทดไว้ก่อนนะครับ ที่เราทราบแล้ว ทีนี้ถ้าเกิด กำหนดสมการ Parabola ใดๆมาให้นะครับ นะครับ สมมุติมีคนกำหนดสมการ Parabola y ลบ y หนึ่งนะครับ เท่ากับ a ใดๆ ของคูณด้วยนะครับ อันนี้ผมกำลังทำทำ ทำรูปแบบทั่วไปเลยนะครับ จะหาว่าเส้น Directrix และจุด Focus หายังไงเมื่อเขากำหนดสมการ Parabola รูปแบบนี้มาให้นะครับ รูปแบบที่กำหนดให้ก็คือ y ลบ y หนึ่งเท่ากับ a x ลบ x หนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ เป็น Parabola จุดยอดอยู่ที่จุด x หนึ่ง y หนึ่งนะครับ ตรงนี้ อ่านะครับ ตอนนี้เรารู้ ได้โดยทันทีนะครับว่าจุดจุดยอดอยู่ที่จุด x หนึ่ง y หนึ่ง อ่าถ้าเทียบดูจะหาจุด Focus a เล็ก ก็จะทราบแล้วว่า a เท่ากับ x หนึ่งนะครับ ก็คือตำแหน่งจุด Focus ในแนวแกน x ค่า a เล็กมีค่าเท่ากับ x หนึ่ง ตัว a ที่เขากำหนดมาให้มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณด้วย b ลบ k อ่าแล้วก็มาทดเก็บไว้ก่อน a เท่ากับหนึ่งส่วนด้วยสองคูณด้วย b ลบ k นะครับ อ่าทดต่อ อ่า y หนึ่ง y หนึ่งนะครับ y หนึ่งก็มีค่าเท่ากับ b บวก k ส่วนสองอ่าเทียบกันตรงนี้นะครับ ก็ทดไว้อีกข้อมูลหนึ่ง y หนึ่งเท่ากับ b บวก k ส่วนด้วยสอง นะครับ เรามีสองสมการตอนนี้มีสองตัวแปรหรือ unknown ที่ต้องการแก้หาคือ b และ k ในรูปฟอร์มใดๆ นะครับ จัดรูปนิดหนึ่ง คูณทั้งสองข้างนะครับด้วยสอง นะครับ ก็ได้เป็น b ลบ k a เท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับ คูณด้วย b ลบ k ทั้งสองข้างนะครับ อ่าตรงนี้จัดรูปได้เป็น b ลบ k เท่ากับหนึ่งส่วนสอง a ทางด้านขวาอีกข้อมูลหนึ่งก็คือได้เป็น สอง วาย หนึ่ง เท่ากับ b บวก k อ่า สองสมการสองตัวแปร unknown แก้หา b และ k นะครับเอามาทดตรงนี้ให้เป็น b บวก k เท่ากับ สอง วาย หนึ่ง บวกกันสองสมการได้เป็น สอง บี เท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วย สอง เอ บวก สอง วาย หนึ่ง หรือแก้หา b ได้เป็น เอาสองหารตลอดนะครับหนึ่งส่วน สี่ เอ บวกด้วย วาย หนึ่ง อ่าก็คือ จุดพิกัดของจุด Focus ในแนวในตัวในแนวแกน y คือค่า b นะครับก็คือเอาค่า วาย หนึ่ง จุด vertex จุดยอดนะครับ บวกไปด้วยปริมาณหนึ่งส่วน สี่ เอ ไปนั่นเองนะครับ อ่า อ่า coordinate ของจุด Focus b นะครับ ในแนวแกน y ก็คือเอาค่า วาย หนึ่ง จุดยอด วาย หนึ่ง นั่นแหละบวกไปด้วยหนึ่งส่วน สี่ เอ นะครับ ต่อไปแก้หาสมการ vertex k อ่า ตอนนี้ สอง วาย หนึ่ง อ่า b แล้วก็มาแทนตรงนี้นะครับ ได้เป็น สอง วาย หนึ่ง เท่ากับหนึ่งส่วน สี่ เอ บวก วาย หนึ่ง บวก k อ่า ตัด อ่า สอง วาย หนึ่ง ตัดกับ วาย หนึ่ง ตรงนี้ เอา เอา วาย หนึ่ง ลบทั้งสองข้างนะครับ ก็ได้เป็น วาย หนึ่ง ลบ ด้วยหนึ่งส่วน สี่ เอ เท่ากับ k อ่าได้สมการ k มาแล้วนะครับ สมการเส้น Directrix นะครับ ก็ เหมือนกันคล้ายๆกันก็คือ สมการเส้น Directrix ก็คือเอาค่า วาย หนึ่ง นะครับ พิกัดจุดยอดในแนวแกน y ลบด้วยปริมาณหนึ่งส่วน สี่ เอ นะครับ ดังนั้นสรุปก็คือถ้ามีสมการ Parabola กำหนดมาให้ในรูปของ y ลบ วาย หนึ่ง เท่ากับ a x ลบ x หนึ่ง กำลังสองนะครับ ลักษณะกราฟจะเป็นยังไงนะครับ ข้อมูลทั้งหมดมาสรุปอีกอีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับ ลักษณะกราฟของตรงนี้ก็จะเป็น Parabola หงายนะครับ สมการเป็นลักษณะแบบนี้ vertex จุดยอดนะครับ ก็คือจุดนี้มีพิกัดเป็น x หนึ่ง วาย หนึ่ง อ่า อันนี้ทดได้โดยตรงนะครับ ว่าจุดยอดคือเป็น x หนึ่ง วาย หนึ่ง อ่า เส้น Directrix ก็คือสมการเป็น y เท่ากับ k k เท่ากับ วาย หนึ่ง ลบด้วยหนึ่งส่วน สี่ เอ นั่นเอง ก็คือ วาย หนึ่ง ต่ำลงมาด้วยปริมาณหนึ่งส่วนด้วย สี่ เอ factor a ตรงนั้นนะครับ อันนี้ตรงนั้นก็คือระยะทางหนึ่งส่วน สี่ เอ ต่ำลงมาลบนะครับ อ่าเพราะฉะนั้น A ที่เขากำหนดมาให้ตรงนั้นก็คือจะเป็นตัวบอกระยะ Directrix นะครับ สมการเส้น Directrix ก็เป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับ โดยมีสมการเป็น y เท่ากับ y หนึ่ง นะครับลบด้วยหนึ่งส่วนด้วย สี่ เอ นะครับ a ก็คือเป็น factor หน้า x กำลังสองที่เขากำหนดมาให้นะครับ เราก็สามารถที่จะวาด สมการเส้น Directrix ได้ทำนองเดียวกันจุด Focus ก็คือตำแหน่ง เอ บี A ก็คือตำแหน่ง x หนึ่ง นะครับ b ก็คือค่า y หนึ่ง บวกด้วยปริมาณหนึ่งส่วน สี่ เอ ขึ้นไปเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นพิกัดตัวนี้เป็น เอ่อ x หนึ่ง y หนึ่ง บวกด้วยหนึ่งส่วน สี่ เอ นะครับ ขึ้นไปด้วยขนาดปริมาณหนึ่งส่วน สี่ เอ นะครับ อ่า อันนี้คือสมบูรณ์แล้วนะครับอ่าลองมาดูตัวอย่างกันดูนะครับ สมมติถ้าเขากำหนดสมการมาให้ y ลบหนึ่งเท่ากับสอง คูณ x ลบสามทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ จุดยอดก็คืออะไรครับ สาม หนึ่งนะครับ จุดยอดคือสาม หนึ่งค่า a ใหญ่มีค่าเป็นสองนะครับ อ่าเราลองหาจุดยอดก่อนสาม x สาม y หนึ่งจุดยอดอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น เป็น Parabola หงายเนื่องจากเทอมนี้เป็นบวกสองนะครับสองเป็นบวกเป็น Parabola หงาย ถ้าเป็นลบก็จะเป็น Parabola คว่ำนะครับ อ่าเป็น Parabola หงาย a ใหญ่ตอนนี้มีค่าเป็น สองเพราะฉะนั้นหนึ่งส่วน สี่ เอ ก็คือหนึ่งหารด้วยสองคูณด้วย สี่ก็คือหนึ่งส่วนแปดนะครับ เพราะฉะนั้นจุด Focus ก็คือ อยู่เหนือจุด ยอดขึ้นไปหนึ่งส่วนแปดหน่วยและเส้น Directrix ก็ต่ำลงมาหนึ่งส่วนแปดหน่วย นะครับ อ่า ลักษณะนี้อันนี้จุดชิดนิดนึงชิดชิดนิดนึงนะครับเพราะปริมาณมันค่าน้อยหนึ่งส่วนแปดนะครับ อ่า อ่าอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าเขากำหนดสมการ Parabola มาให้อ่ารู้ว่าตรงนี้ปริมาณนี้ A คืออะไรแล้วก็สามารถหาจุด Focus หาเส้น Directrix หาจุดยอดได้แล้วนะครับ โดยปริมาณที่สำคัญก็คือหนึ่งหารด้วย สี่ เอ นั่นเองนะครับ